ทุกคนมื้อนี้ข่อยตำบักแตงกับปลาแซลมอนนะคะ กินง่ายๆนะคะ ข้าวเย็นค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ พ้อกับมาดามบ้านนอก Life in Sweden นะคะทุกคน มื้อนี้ข่อยเฮ็ดอาหารแลงง่ายๆค่ะตำแตงกับปลาแซลมอนกับข้าวเจ้าเหลือเมื่อวานนี้นะคะทุกคน แล้วก็น้ำผลไม้นะคะ น้ำส้มคั้นนะคะ พ่อใหญ่ฝรั่งลาวน่ะจะกินน่ะ ärtsoppa นะคะ แต่ว่าตอนนี้นะลาวยังบ่อยากว่าซั่น ลาวว่าลาวจะกินประมาณทุ่มหนึ่งว่าซั่นค่ะทุกคน ตอนนี้ก็6 โมงครึ่งแล้วนะคะ ข่อยก็เลยมากินก่อนนะคะ เดี๋ยวจะค่อยมาเว้าให้ทุกคนฟังนะคะ ว่าอาการลาวเป็นจั่งใด <laughs> มาค่ะทุกคน แซ่บแซ่บ มื้อนั้นข่อยก็ตำแตงใส่กับแครอท ผสมแครอทนะคะ ก็แซ่บคือกัน แล้วก็ปลากระป๋อง <laughs> ข่อยยังบ่ได้ถ่ายคลิปนะคะ โอ้ย เผ็ดค่ะทุกคน เอาพริกก็สองหน่วยหนึ่งคือเผ็ดค่ะ หรือว่าพริกพันธุ์นี้เผ็ด โอ้ย คำใหญ่ค่ะ คำใหญ่ๆ โลด จาดคักจาดแน่ FC บ่เห็น ต้องวางไว้จั่งซี้ จาดคักค่ะทุกคน มาเด้อค่ะ ข่อยก็ยังบ่ทันได้หายดีดอกค่ะ เป็นหวัดตื่มเลยค่ะทุกคน แต่ว่าเรื่องท้องเรื่องอันนั้นนะดีแล้วนะคะ แต่บัดนี้มาเป็นหวัดนะคะ จาด เผ็ด ข่อยใส่สองหน่วยหนึ่งเด้อค่ะทุกคน นี่คือเผ็ดอะ พ่อใหญ่ฝรั่ง ว่าอาการดีขึ้นหลายนะคะ วันที่ 21หมอนัดตรวจหมอนัดไปหานะคะทุกคน ข้อยคิดว่าเลาน่ะ ข้อยถามเลาว่าเจ้าขับรถไปคนเดียวได้บ่ข้อยว่าจั่งซี้นะคะ เลาว่า ก็คงจะได้อยู่ค่ะทุกคนแต่ว่าตอนที่เลาย่าง อาจจะย่างช้าจั่งซี้นะคะ นั่นแหละข้อยคิดว่าคงจะบ่มีปัญหา แต่ว่าคันเลาบอกว่าบ่ได้ข้อยก็จะลางานไปนำเลานะคะ ครับ แซ่บคักทุกคน เกลี้ยงแล้วค่ะทุกคน ค่ะ กินข้าวแลงอิ่มแล้วก็มาคุยกันทักทายกันนะคะ ก่อนอื่นข้อยต้องขอกราบขอบคุณ FC ทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปในช่องของมาดามบ้านนอก บ่ว่าจะทางช่อง YouTube หรือทางเพจ Facebook นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่เขียนอวยพรให้พ่อใหญ่ฝรั่งหายจากการปวดเข่า แล้วก็ให้ข้อยมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แต่ตอนนี้นะข้อยเป็นหวัดอีกแล้วค่ะทุกคนนั่นแหละ แล้วข้อยก็ซื้อวิตามินดีกับวิตามินซีมากินนะคะ เพื่อนข้อยที่ทำงานแนะนำว่าเธอต้องกินวิตามินบีรวมนำว่าซั่นค่ะทุกคน นั่นล่ะค่ะข้อยว่าตอนนี้ข้อยซื้อมาสองวิตามินนะคะ เดี๋ยวเบิ่งอีกอาทิตย์หน้าจั่งค่อยจะซื้อวิตามินบีรวมมากินนะคะ นั่นแหละ แล้วก็น้ำมันปลาว่าซั่นค่ะ <laughs> เพราะว่าร่างกายคนอยู่ยุโรปช่วงวันหนึ่งหั้นอากาศหนาวบ่ค่อยมีแสงแดดก็เฮ็ดให้ร่างกายขาดวิตามินดีนะคะทุกคนนั่นแหละ ถึงจะกินผักผลไม้บ่อยก็ซ่างนะคะทุกคนมันก็บ่คือแสงแดดว่าซั่นค่ะ อันนี้คนสวีเดนเว้าเด้อค่ะนี่นั่นล่ะค่ะข้อยก็เลยซื้อวิตามินดีกับวิตามินซีมากินก่อนนะคะค่ะมื้อนี้ข้อยก็จะมาเว้าเรื่องที่ร้านค้านะคะ หลังจากที่ทาง kommun นะคะทาง kommun มาตรวจแล้วก็ให้ปรับปรุงให้ทาสีใหม่ให้เฮ็ดอันนั้นอันนี้เปลี่ยนระบบในที่ทำงานใหม่จัดระเบียบใหม่นะคะตอนนี้ก็ข้อยก็รับออเดอร์แล้วนะคะทุกคนนั่นแหละพอเปิดรับออเดอร์ก็ลูกค้าก็โทรมาสั่งแล้วนะคะ50ท่านแล้วนะคะ แต่ว่าเป็นของมื้อวันพฤหัสนะคะ แต่เขามาสั่งคือการออเดอร์ก็ต้องสั่งล่วงหน้า3มื้อนะคะ นั่นแหละจั่งค่อยคันสั่งจ่อๆเราก็จะมันก็จะยากในการทำนะคะ เพราะว่า อย่างเช่นเฮ็ดแซนด์วิชจั่งซี้ ข้อยก็ต้องเฮ็ดครีม เฮ็ดแซนด์วิชไว้นะคะ แล้วก็ใส่ช่องฟรีซนะคะ เวลาที่ลูกค้าสั่งก็จะเอาออกมาจากช่องฟรีซจั่งซี้นะคะ นั่นแหละจะต้องรับออเดอร์ก่อนล่วงหน้า 3 วันนะคะ ตอนนี้ข้อยก็เฮ็ด utbildning ใบประกาศนียบัตรได้สองบทนะคะทุกคน สองเรื่องนะคะ เป็นเรื่องในครัวก็คืออาหารสดนะคะ อาหารสดแล้วก็เรื่องความสะอาดนะคะ เฮ็ดไว้สอง ทั้งหมดมีห้าเรื่องนะคะทุกคน นั่นแหละ ยังอีกสามเรื่องนะคะทุกคน แต่ว่าเพื่อนเขาบอกว่าอีก 6 เดือนก็จะมีเพิ่มมาอีกเรื่องหนึ่งว่าซั่น แต่ว่าข้อยก็ค่อยเฮ็ดค่อยทำไปนะคะ เพราะว่าเพิ่นบอกว่าอยากให้ข้อยอ่านให้เข้าใจ แล้วจั่งค่อยเฮ็ดข้อสอบจั่งซี้นะคะ การอ่านของข้อยก็ต้องแปล translator นะคะทุกคน นั่นแหละ มันก็บ่แม่นเรื่องง่ายสำหรับข้อย เพราะว่าข้อยบ่ได้ภาษานะคะทุกคน ข้อยอ่านได้เป็นบางคำนะคะ เข้าใจน้อยๆ นะคะทุกคน ถ้าข้อยบ่แปลข้อยก็บ่รู้เรื่องเลยนะคะ <laughs> นั่นล่ะค่ะ นี่คือข้อเสียของคนบ่ได้เรียนหนังสือนะคะ สำหรับผู้ใดที่กำลังที่จะเดินทางมาอยู่ประเทศสวีเดนนะคะ เพราะว่าข้อยมี FC หลายท่านนะคะ ที่เขียนคอมเมนต์ว่า รอวีซ่า UT นี่แหละค่ะ ที่จะมาใช้ชีวิตกับแฟนกับสามีอยู่ประเทศสวีเดน จะต้องไปเรียนหนังสือจนรู้เรื่องนะคะ อย่าให้เป็นคือข้อยนะคะ เพราะว่าข้อยน่ะเรียนหนังสือแค่เดือนกว่าๆ ข้อยก็ออกมาทำงานนะคะทุกคน ซึ่งมันเฮ็ดให้เฮาน่ะแบบว่าถ้ามีคือจั่งเรื่องเอกสารจั่งซี้นะคะ เฮาก็จะบ่ค่อยเข้าใจนะคะ แต่ว่าถ้าเฮาสามารถเรียนออนไลน์หรือเรียนหยังก็เฮ็ดได้นะคะทุกคน แต่ก่อนข้อยก็เรียนคือกันนะคะออนไลน์ แล้วทีนี้พอมาทำยูทูบ ข้อยก็บ่ได้เรียนนะคะ เพราะตั้งใจที่จะทำยูทูบแล้วก็หาเงินทางนี้เพิ่มนะคะ นั่นแหละก็เลยเฮ็ดให้ข้อยนะบ่ได้ใส่ใจเรื่องการเรียน ก็เลยมีปัญหาแบบนี้แหละค่ะทุกคน <laughs> แต่ค่ะ ข้อยมาอยู่ประเทศสวีเดนนะ 8 ปีเต็ม ภาษาข้อยก็ <laughs> งูๆ ปลาๆ แค่สื่อสารได้นิดๆ หน่อยๆ นะคะ คันให้เรียนแบบนี้ เฮ็ดข้อสอบแบบนี้นะ บ่ได้เลยนะคะ ต้องแปลเป็นภาษาไทยอย่างเดียวเท่านั้นถึงจะเข้าใจค่ะทุกคน นั่นแหละค่ะ จึงอยากที่จะฝากถึงทุกท่านนะคะ ที่กำลังอยากมาใช้ชีวิตในประเทศสวีเดน ที่กำลังจะ เดินทางมาโดยวีซ่า UT นะคะ การศึกษาสำคัญมากมากๆ เลยนะคะ เพราะว่าเฮาจะต้องหางานทำ แล้วทีนี้ภาษาที่ใช้ เขาก็ใช้ภาษาสวีเดนนะคะ ภาษาอังกฤษนะแทบจะบ่ได้ใช้เลยนะคะทุกคน น้อยมากที่ใช้ภาษาอังกฤษในที่ทำงานในประเทศสวีเดนนะคะ ค่ะทุกคนคะ คลิปนี้ก็สิขอจบเพียงแค่นี้นะคะ คลิปนี้ก็พาทุกคนมากินอาหารแลง ข้าวแลง ตำแตงใส่กับปลาแซลมอน แซ่บแซ่บค่ะ ค่ะ ก่อนจะจากกัน ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ บุญรักษา เทวดาคุ้มครอง สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย